ครับผมตรงนี้จะมาถึงขั้นตอนการให้ส่วนลดท้ายบิล หรือการให้ส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ การให้ส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ทำอย่างไร หรือว่าการให้ส่วนลดท้ายบิลทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนแรกเลยจะมีอยู่ที่มุมล่างนะครับผมมุมด้านล่างเลยจะเขียนว่าส่วนลดท้ายบิลให้เรากดหนึ่งครั้งอ่ะตรงนี้จะมีรายละเอียดเขียนด้วยว่ารายละเอียดส่วนลดให้เพราะว่าอะไรยกตัวอย่างเช่น ลูกค้ารอคิวนานเราก็ใส่ไปเลย ลูกค้ารอคิวนาน เราให้ส่วนลดเขาเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตรงนี้พอเรากดตกลงมันจะมี ออเดอร์ขึ้นมาทางซ้ายมือนะครับ เขียนว่าลูกค้ารอคิวนานลบหนึ่งร้อยบาท ก็คือตรงเนี้ยให้ส่วนลดเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับ คือเหมารวมและทุกรายการเลยให้หนึ่งร้อยบาท อ่ะโอเค ต่อไปจะเป็นส่วนลดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็นบางรายการด้วย อันนี้เป็นส่วนลดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์หรือจะเปลี่ยนเป็นจำนวนเงินก็ได้นี่ตรงนี้ เราให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตที่มุมซ้ายมือนะครับเขาจะไฮไลท์เป็นสีเหลืองอยู่แล้ว นั่นแสดงว่าเขาจะให้ส่วนลดทุกรายการรายการละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเรากดตกลงปุ๊บอ่ะทุกรายการจะลดหมดเลยอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับผมหรือเราสามารถให้เป็นบางรายการก็ได้อ่ะเรากดส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เฉพาะรายการ ให้เฉพาะเราให้เฉพาะขนมจีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะให้เฉพาะสปาเกตตี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อ่ะเราก็เลือกไปที่ขนมจีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเขาจะลดแค่ขนมจีน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดจะมี สี่สิบ บาท โอเค ต่อไปจะเป็นการให้ส่วนลดอ่าเป็นจำนวนเงินนะครับผม การให้ส่วนลดเป็นจำนวนเงินนะครับเราก็กดที่จำนวนเงินด้านบนนะครับ มุมไฮไลท์ที่เป็นสีเหลืองทั้งหมดตรงเนี้ยที่เขาไฮไลท์มาหากเราให้ส่วนลด สิบ บาทนะครับผมเขาจะให้ส่วนลดทุกรายการนะครับ อย่างละ ยี่สิบ บาทอ่าอย่างละ สิบ บาทที่เราใส่ไป อย่างละ สิบ บาทเลย แล้วกดตกลงปุ๊บทุกรายการจะให้ส่วนลดอย่างละ สิบ บาท อ่ะอย่างเช่นเฟรนช์ฟรายจะอยู่ที่ราคา สี่สิบ บาท ลด สิบ บาทและจะเหลือ สามสิบ บาทอ่ะเราลองดูอ่ะลองคลิกที่เฟรนช์ฟรายปุ๊บเห็นไหมรายการเขาจะอยู่ที่ สี่สิบ บาท แต่ว่าเราให้ส่วนลดเข้าไปแล้วก็จะอยู่ที่ สามสิบ บาท อันนี้จะเป็นการเจาะจงการให้ส่วนลดเลยว่าจะให้อันไหนราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคหรือจะให้เป็นแบบว่าบางรายการเหมือนเดิมเลยก็ได้ ก็กดที่ ส่วนลดเหมือนเดิมเลย แล้วก็เป็นจำนวนเงินนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ต้องเลือกให้ดีนะครับ ผมจะให้สินค้าไหนที่มีการลดอย่างเช่นเฟรนช์ฟรายนะครับเราก็ให้เขาลด สิบ บาท ก็เขาก็จะลดแค่เฟรนช์ฟรายสิบ บาท มันจะไม่เหมือนกับส่วนลดท้ายบิลนะครับ ส่วนลดท้ายบิลจะเป็นการลดทุกอย่างแล้ว ก็คือคำนวณมาให้ละลดละหนึ่งร้อยบาทก็คือหนึ่งร้อยบาทเลย แต่ตรงนี้ส่วนลดตรงนี้จะเป็นการเลือกว่าจะให้ส่วนลดชิ้นไหนสินค้าบริการประเภทใด นะครับ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลดท้ายบิลและส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับผม ครับผมต่อไปเป็นการพิมพ์ใบเรียกเก็บเงินนะครับผมการพิมพ์ใบเรียกเก็บเงินหมายความว่าลูกค้าไปทานอาหารเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาทานหมดแล้ว เขาจะมาคิดเงิน แต่ว่าสลิปหรือว่าใบเสร็จของเขาหาย เขาต้องการขอใบเสร็จใหม่อ่ะโอเค เราทำได้ง่ายๆเลย เรามาสังเกตที่มุมล่างนะครับผมข้างๆปุ่มคิดเงินเลย จะมีปุ่มที่เขียนว่าใบแจ้งรายการ ให้เรากดที่คำว่าใบแจ้งรายการได้เลยหนึ่งครั้งนะครับ แล้วตรงนี้พอเรากดเสร็จมันจะปริ้นทันทีเลย แต่ว่าตรงนี้จะเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ดูก่อนว่าหน้าตาของใบเสร็จที่เราไปการเรียกพิมพ์อีกครั้งหนึ่งจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะครับ โอเค หน้าตาของสลิปนะครับผมหรือว่าใบแจ้งค่าบริการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีโต๊ะที่หนึ่งเขาสั่งอะไรไปบ้างเขาสั่งขนมจีนราคาสองร้อยบาทสปาเกตตี้ก็มีแปดสิบบาทก็จะประมาณนี้นะครับผมการปริ้นการเรียกปริ้นใบเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คิดเงินกับลูกค้าได้เลย ครับการเรียกปริ้นใบเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ